You make me believe in something better.
สาวคนไหนที่เป็นสาวกิจกรรม ยกมือขึ้น
Believe.
ไลฟ์สไตล์ที่ทำงานตอนเช้าแล้วไปปาร์ตี้ต่อตอนเย็น หรือว่านัดทานข้าวกับเพื่อนสาวก็คงเป็นชีวิตแบบพวกเราเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้บัวกับแบรนด์มาเชอรีเลยมาขอร่วมกันตอบโจทย์ให้กับสาวๆที่รักการดูแลตัวเอง ออกจากบ้านพร้อมด้วยผมสวยแถมกลิ่นหอมแบบติดตราตรึงใจกันไปเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ทรงแรกเลยกับ Twist Updo
It just takes a
เริ่มจากม้วนผมทั้งศีรษะโดยที่ม้วนแกนกลมไซส์กลาง
little of you to make it good.
แล้วก็นี่เลยค่ะ Ma cheri Hair Jelly Soft Wave ครีมจัดแต่งทรงผมให้ผมเป็นลอนสปริงตัวสวย ลูบเบาๆนะคะไปที่เส้นผมให้ผมเนี่ยขึ้นเป็นลอนเงางามเลย
And we've got time to figure
แล้วแบ่งผมด้านหน้าทั้งสองข้างบริเวณขมับ ดึงมาด้านหลังแล้วก็ใช้หนังยางเส้นเล็กรัดเข้าด้วยกัน
down.
หยิบปลายผมตวัดม้วนกลับเข้าไปจนทั้งสองข้าง บิดตัวสวยงามอาจทำซ้ำสองครั้งแบบบัวเลยก็ได้นะคะ
Far away from you and me.
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด Ma cheri Hair Fragrance สเปรย์น้ำหอมผมเพิ่มความสดชื่นให้กลิ่นหอมแสนโรแมนติก โดยฉีดห่างจากผมประมาณ สิบห้า เซนนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมอย่างมั่นใจ แค่สาวๆสะบัดผมก็เหมือนเดินอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้เลยล่ะค่ะ ต่อไปกับ Night Look เลยค่ะ กับ Curly Dutch Braid
I gotta see,
แบ่งผมด้านหน้า
I gotta tell
ออกเป็นสองฝั่ง
we're gonna make it.
เริ่มถักเปียนูนหรือว่า Dutch Braid โดยแบ่งผมออกเป็นสามส่วน นำผมส่วนที่ติดไรผมมาใส่ใต้ผมส่วนกลาง แล้วนำผมส่วนสุดท้ายมาใส่ใต้ผมส่วนกลางอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ครั้งต่อๆไปนะคะ ให้เพิ่มผมเข้าไปทั้งสองด้านเลยค่ะ ระหว่างถักก็ให้ค่อยๆดึงผมด้านข้างให้บานออก จนเปียเนี่ยดูใหญ่ขึ้น
I got a feeling.
พอเสร็จแล้วก็ถักผมอีกข้าง แล้วก็ใช้หนังยางสีที่ใกล้เคียงกันกับสีผมของเรานะคะ มัดเปียทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน
Chin up, boy, yeah, you are the one I love, the one.
แล้วเราก็เพิ่มความหวานเย้ายวนใจให้กับเส้นผมสวยด้วย Ma cheri Hair Fragrance ค่ะ
The one I love, the one.
Live a little, let go.
เป็นอันเรียบร้อยค่ะ พร้อมไปปาร์ตี้หรือนัดทานข้าวกับเพื่อนสาวแล้ว บัวขอรับรองเลยนะคะ ว่าผมสวยมาพร้อมกลิ่นหอมจนเพื่อนต้องถามแน่นอนว่าไปทำอะไรมา สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
Push 'em out. You're feeling down now, you know I can tell, 'cause you're off in your own world, picturing something blue. I'm missing you.